มีใครพอจะอธิบายได้ไหมว่าโชคชะตาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง โดยไม่ต้องใช้หลักของศาสนาใดๆมาอ้างอิง ส่วนตัวแล้วคุณเชื่อเรื่องนี้กันหรือเปล่า แล้วถ้าจะต้องเจอกับโชคร้ายเนี่ยมันมีคนที่สามารถแก้ได้ไหม ฟังให้จบแล้วกันครับ เดี๋ยวจะพาคุณไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับโชคชะตาแบบจับต้องได้ มันเกิดขึ้นกับบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างมหาเศรษฐีบิลเกต เป็นมุมมองที่ลึกมากไม่ค่อยมีใครเอามาพูดกัน ย้อนกลับไปในช่วงที่บิลเกตอายุ สิบสาม ปี ในยุคนั้นน่ะมหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆ ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้งานนะคุณ เพราะมันราคาแพงมาก นอกจากมีเงินแล้วต้องมีหัวทันสมัยด้วยนะ แต่ในขณะเดียวกันโรงเรียนเล็กไซต์ที่บิลเกตอาศัยอยู่ กลับมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้งาน โอ้โห คนในโรงเรียนนี้นี่คือหัวก้าวหน้าไม่เบานะเนี่ย ในตอนนั้นเองนั่นแหละที่บิลเกตหลงใหลกับคอมพิวเตอร์มากเลย แล้วเขาก็ได้พบกับพอลอัลเลนเพื่อนร่วมชั้นเดียวกัน อัลเลนเองก็เป็นคนหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเหมือนกัน ทำให้พวกเขาทั้งสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันแทบจะในทันทีเลย วิชาคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนในตอนนั้นน่ะมันเป็นวิชาอิสระ บิลเกตและพอลอัลเลนเนี่ยศึกษากันอย่างบ้าคลั่งหลังเลิกเรียนไปจนถึงมืดค่ำไม่เว้นแม้แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ พวกเขาเลยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์อย่างรวดเร็ว มันไปถึงขั้นที่ว่าภาษาในการคุยอ่ะมันไม่ใช่ภาษาของเด็กน้อยอีกแล้วอ่ะมีอยู่คืนนึงอัลเลนเรียกบิลเกตมาแล้วเอานิตยสารฟอร์จูนให้เขาดูแล้วพูดว่านายว่าการทำธุรกิจในฟอร์จูนน่ะมันจะเป็นยังไง อัลเลนก็เหมือนจะพูดต่อไปนะว่าเขาก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกัน บิลเกตในวัยเด็กเลยตอบกลับ บางทีเราอาจจะมีบริษัทเป็นของตัวเองสักวันก็ได้นะ กลายเป็นว่าในวันนี้บริษัท Microsoft ของบิลเกตมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านล้านเหรียญสำเร็จสมความปรารถนา ทีนี้คุณมาดูจุดที่ไม่ค่อยมีใครมาคิดกันจริงๆจังๆ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วปี หนึ่งเก้าหกแปด ตามรายงานที่น่าสนใจขององค์การสหประชาชาติเนี่ยมีนักเรียนมัธยมปลายอยู่ราวๆ สามร้อยสาม ล้านคนทั่วโลกนะ ในจำนวนนั้นทั้งหมดมีอยู่ประมาณ สิบแปด ล้านคนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา มีอีกราวๆ สองแสนเจ็ดหมื่น คนอาศัยอยู่ในรัฐวอชิงตัน และท้ายที่สุดมีแสนกว่าคนอาศัยอยู่ในพื้นที่ซีแอตเทิลนั่นหมายความว่านักเรียนมัธยมปลายหนึ่งในล้านคนน่ะได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่มีทั้งเงินและวิสัยทัศน์ในการซื้อคอมพิวเตอร์ และบิลเกตก็เป็นหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้น เป็นไงล่ะคุณ ประหนึ่งว่าโชคชะตาขีดเส้นใต้มาแล้วว่าบิลเกตต้องเกิดมาเจอคอมพิวเตอร์อย่างเลี่ยงไม่ได้ ยังหรอกยังไม่หมดเท่านี้ มีตัวละครสำคัญคนสุดท้ายที่บิลเกตจำได้ไม่มีวันลืม คุณเรียกสั้นๆว่าอีแวนละกัน เป็นเพื่อนในสมัยวัยเด็กของบิลเกตจุดแข็งของเขาที่เด่นออกมาเลยคือเป็นเด็กที่โคตรเก่งคอมพิวเตอร์เหมือนกับบิลเกตเลย อย่างครั้งหนึ่งอ่ะโรงเรียนต้องพบกับความยากลำบากในการจัดทำตารางเรียนที่ซับซ้อน เพื่อช่วยให้นักเรียนหลายๆร้อยคนเนี่ยได้เรียนวิชาที่พวกเขาต้องการ โดยไม่ไปกระทบกับวิชาอื่น ทางโรงเรียนไว้วางใจเลยได้มอบหมายหน้าที่ให้บิลเกตและอีแวนส์มาช่วยแก้ปัญหาทั้งๆที่ยังเด็กอยู่นะ แต่สุดท้ายมันก็ใช้ได้ผล ตอนนี้ในเรื่องมีตัวละครสามคนแล้วนะที่เด่นๆก็คือบิลเกต พอลอัลเลน และอีแวนส์แน่นอนว่าความเก่งกาจของ อีแวนส์ เนี่ยมันแตกต่างจากอัลเลนตรงที่เขามีหัวทางด้านธุรกิจ และมีความทะเยอทะยานไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับบิลเกตเลย เป็นเด็กนะแต่คุยเหมือนผู้ใหญ่เปียบเลยคุณ บิลเกตเขาเล่าว่า เรามักจะวางแผนถึงสิ่งที่เราจะทำในอนาคต ห้าถึงหก ปีข้างหน้าว่าเราจะไปเป็น ซี อี โอ ดีไหม บิลเกตเขาให้สัมภาษณ์ไว้เลย เราคงได้ทำงานร่วมกัน และผมก็แน่ใจว่าเราทั้งสองเนี่ยจะได้ไปเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน คุณพอจะทำนายอนาคตได้ใช่ไหมครับว่าอีแวนมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้ก่อตั้งร่วมกับบิลเกตและอัลเลนกำลังจะเป็นไปได้สวยอยู่แล้วเชียว อยู่ดีๆความหายนะก็มาเยือนโดยไม่ทันได้ตั้งตัว อีแวนเสียชีวิตจากการปีนเขาก่อนที่จะเรียนจบมัธยมปลายเฉยเลย แล้วถ้ามาดูสถิติทุกปีจะมีคนเสียชีวิตจากการปีนเขาราวๆสามสิบหกรายในสหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่าโอกาสเสียชีวิตในวัยมัธยมปลายจากการปีนเขานั้นมีประมาณหนึ่งในล้าน ชีวิตจะแตกต่างอะไรกันสุดขั้วขนาดนี้ บิลเกตได้พบโอกาสโชคหนึ่งในล้านด้วยการเรียนในโรงเรียนเล็กไซส์ ส่วนอีแวนต้องมาพบกับโชคชะตาที่บัดซบเป็นหนึ่งในล้านด้วยการไม่มีวันทำสิ่งที่เขาและบิลเกตตั้งใจจะทำได้สำเร็จ มันเป็นพลังงานรูปแบบเดียวกัน มีขนาดเท่ากัน แต่ทำงานในทิศทางตรงกันข้าม เรื่องที่คุณเพิ่งฟังมากำลังจะบอกอะไรคุณครับ อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะ ความสำเร็จในชีวิตอะแน่นอนว่ามันต้องใช้สติปัญญาความสามารถ แต่เรื่องของโชคชะตาก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในชีวิตเช่นกัน ฟังแล้วไม่ได้ต้องการให้คุณหวาดกลัวเวลาที่ดวงของคุณตก เพราะทุกครั้งที่โชคไม่เข้าข้างคุณน่ะ อย่าปล่อยให้ชีวิตไหลไปเลยตามเลย แล้วกลายเป็นคนที่ยอมรับในชะตากรรม เพราะความเป็นจริงแล้วไม่ว่าคุณจะถูกกำหนดชีวิตมาแบบไหน คุณเปลี่ยนมันได้ถ้าคุณรู้จักการใช้พลังจิตใต้สำนึกของตัวเองเป็น มาดูเคสจริงกันดีกว่า ถือว่าโหดกว่าชีวิตของใครหลายๆคนด้วยซ้ำ ลองจินตนาการดู ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณตกเป็นเชลยศึกขึ้นมา ถูกกักขังทรมานร่างกาย คุณจะเอาชีวิตรอดยังไง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับชายที่เป็นเชลยสงคราม ถูกกักกันอยู่ในเมืองถ่านหินแห่งหนึ่งในรัสเซีย เขาได้เห็นนักโทษในค่ายแห่งนี้ล้มตายลงไปเป็นจำนวนมาก นักโทษเหล่านี้ถูกบังคับกดขี่จากผู้คุมที่เหี้ยมโหด เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ยิงยโสตัดสินโทษที่รุนแรงโดยไม่ไต่สวนจากผู้ตรวจราชการรัสเซียเลย หลังจากการตรวจสอบทางการแพทย์พอเป็นพิธีผ่านพ้นไปเนี่ย บรรดานักโทษทุกคนจะได้รับการจัดสรรโควต้าให้ขนถ่านหินประมาณวันละ สามร้อย ปอนด์ เทียบเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม ถ้าคุณนึกไม่ออกว่ามันหนักแค่ไหน ให้นึกถึงตู้เย็นตู้ใหญ่ สี่ ประตู นั่นแหละคือจำนวนที่คุณต้องแบกคนเดียว ในกรณีที่นักโทษคนไหนไม่สามารถทำงานได้ตามที่กำหนดก็จะถูกสั่งงดอาหาร บอกเลยแค่อาหารแต่ละมื้อที่ได้กินก็ไม่พอยาไส้อยู่แล้ว และในไม่ช้านักโทษเหล่านั้นก็ตายไปอย่างน่าเวทนาคนแล้วคนเล่า ผู้ชายคนนี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป มองหาทางหลบหนี เขาพูดกับจิตใต้สำนึกของตัวเองว่า ฉันอยากไปลอสแองเจลิส ยูต้องหาทางให้ฉัน เขาเคยเห็นภาพลอสแองเจลิสและจำสถานที่บางแห่งได้แม่นเลย คุณเชื่อไหม ทุกๆวันคืนที่ผ่านไป เขาจะเริ่มสร้างจินตนาการว่าเขากำลังเดินอยู่บนถนนในเมืองลอสแองเจลิสกับสาวชาวอเมริกันที่เขาได้เจอก่อนช่วงสงคราม ในจินตนาการนั้นก็พากันแวะร้านค้า ขึ้นรถโดยสารรถเมล์ ทานอาหารด้วยกัน ภาพทุกภาพที่เขาเห็นนะมันมีชีวิตชีวาและสมจริงมากที่สุด ทุกๆเช้าผู้คุมจะนับจำนวนขณะนักโทษเข้าแถว พอเริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม จนไปถึงหมายเลข สิบเจ็ด ที่เป็นหมายเลขประจำตัวของชายคนนี้ เขาก็จะก้าวหลีกเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง ทำให้ผู้คุมเข้าใจผิดนับเลข สิบเจ็ด ที่นักโทษคนต่อไปจากเขา และเมื่อนักโทษทั้งหมดกลับจากการขนถ่านหินมาเข้าแถวตรวจนับในตอนเย็น การนับจำนวนของนักโทษก็ยังคงเหมือนเดิม คือขาดไปคนหนึ่งโดยที่ผู้คุมไม่รู้ ดังนั้นกว่าจะพบว่านักโทษหลบหนีไปก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร ชายคนนี้เลยได้โอกาสเดินลัดเลาะออกจากค่ายกักกันโดยไม่มีใครเห็น เขาเดินจ้ำเท้าไม่หยุดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มารู้ตัวอีกทีก็อยู่ในเมืองร้างเรียบร้อยแล้ว เขาหาเลี้ยงตัวเองด้วยการอาศัยตกปลาล่าสัตว์ แล้วออกเดินทางด้วยการแอบย่องขึ้นรถไฟถ่านหิน จนถึงในเมืองโปแลนด์โดยสวัสดิภาพ จากนั้นเขาได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนใหม่หลายๆคน จนกระทั่งเขาเดินทางมาถึงเมืองลอสแองเจลิส ที่มันน่าเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมคุณ คนขับรถอะพาเขาไปตามถนนเส้นต่างๆที่เขาเห็นในจินตนาการตอนอยู่ในค่ายกักกัน ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องเหมือนกับที่เขาสร้างจินตนาการขึ้นมาในจิตบ่อยๆเลย ที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ปะ คุณยังจำผู้หญิงที่อยู่ในจินตนาการเขาได้ไหม ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นสุดท้ายได้มาเป็นแฟนกันเฉยเลยอ่ะ นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับดอกเตอร์โรทาวอน เขาให้สัมภาษณ์ว่าผมจะไม่มีวันเลิกใช้พลังมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการแก้ปัญหาในขณะที่เรามืดแปดด้าน คุณเห็นอะไรไหมครับ ลองคิดในมุมกลับถ้าว่ากันตามโชคชะตา ด็อกเตอร์ยอมจำนนต่อไปปล่อยชีวิตไหลไปกับโชคชะตาเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆ ถ้าไม่ตายในค่ายกักกันรัสเซียก็อาจจะเป็นนักโทษไปตลอดชีวิต แต่เขาเลือกติดตั้งผังสำเร็จในจิตใต้สำนึกของตัวเองไง ลองกลับมาถามตัวเอง เวลาที่คุณต้องการอะไรในชีวิต คุณเห็นภาพมันชัดเจนเท่าๆกับตาเนื้อของคุณหรือเปล่า ความ Amazing ของจิตมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อภาพในใจของคุณมันชัดเจนอะสัญชาตญาณของคุณมันจะค้นหาวิธีการออกมาเอง สัญชาตญาณก็คือตัวจิตใต้สำนึกของคุณนั่นแหละ มันจะขึ้นมาทำงานทั้งตอนที่คุณมีสติและขาดสติ อย่างเช่นเรื่องนึงที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มีนักดับเพลิงเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง กำลังเกิดไฟไหม้ในห้องครัวอย่างหนักเลยคุณ ไม่นานหลังจากที่พวกเขาเริ่มฉีดน้ำดับเพลิงในห้องครัว หัวหน้าอยู่ๆก็ตะโกนลั่นออกมา ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงตะโกนแบบนั้นออกไปปรากฏว่าพื้นบ้านพังคลืนแทบจะทันทีที่นักดับเพลิงออกจากบ้าน หัวหน้าคนดังกล่าวเขาก็มาคิดตระหนักในภายหลังว่าเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่นั้นนะมันเงียบผิดปกติ แถมยังรู้สึกว่าหูของตัวเองเนี่ยมันร้อนๆผิดปกติด้วยเช่นกัน ไอ้เจ้าสองอย่างนี่แหละที่มันมากระตุ้นสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณที่บ่งบอกถึงอันตราย เอาจริงๆนะคุณเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งใดที่ผิดปกติ แต่เขาก็รับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติในภายหลังเรื่องก็แดงปรากฏออกมาเลยว่าเฮ้ยต้นเพลิงหรือว่าต้นไฟที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องครัวนะแต่มันอยู่ในห้องใต้ดินที่มันน่าหวาดผวาก็คือมันอยู่ใต้พื้นจุดเดียวกับที่ทีมนักดับเพลิงยืนอยู่โอ้โหนี่มันอะไรกันนี่โรบินเหมือนกับว่าทุกคนยืนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความตายชะตาแทบจะขาดกันทั้งทีมอยู่แล้วอะ สัญชาตญาณหรือจิตใต้สำนึกของหัวหน้าทีมอ่ะขึ้นมาเตือนให้ทันเวลาพอดีเลย นี่มันโกงความตายกันชัดๆแต่ว่าคุณพอจะสังเกตเห็นอะไรจากเรื่องนี้ไหมครับ หัวหน้าทีมอะเนาะเขาก็คงจะฝึกเรื่องความปลอดภัยมามากกว่าลูกทีมอยู่แล้ว แน่นอนว่าสิ่งไหนที่เราทำถี่มากๆ บ่อยมากๆ จนมันลงไปในสัญชาตญาณ ความพิเศษที่คุณจะมีมากกว่าคนทั่วไปก็คือ เวลาที่คุณเจอโชคร้าย เจอเรื่องที่คุณไม่ทันตั้งตัว ช่วงนั้นสติเราตั้งไม่ทันนะคุณรู้ไหม แต่ถ้าคุณโปรแกรมจิตเรื่องไหนมา สั่งจิตเรื่องไหนมา ซ้อมเรื่องไหนมาถี่ๆซ้ำๆอ่ะ จิตใต้สำนึกของคุณมันจะดึงเรื่องที่คุณฝึกไว้ ดึงศักยภาพทั้งหมดมาช่วยเหลือคุณในเวลาที่คับขัน ในทางกลับกันแม้ตอนที่คุณมีสติ จิตใต้สำนึกของคุณไม่เคยพักผ่อนนะครับ สัญชาตญาณของคุณก็ไม่หยุดทำงานเช่นกัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณเคยสั่งจิตเรื่องไหนมากับตัวเอง หรือเคยถูกสั่งจิตจากที่ไหนมาก็ตาม มันไม่ใช่แค่คำพูดเนาะ แต่มันคือประสาทสัมผัสทั้งห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แม้ตอนที่คุณมีสตินั่นแหละ คุณก็จะทำออกมาโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการคิด เคยอยู่ดีๆ คุณก็เดินไปเซเว่นโดยที่ไม่ได้ซื้ออะไรกลับมาไหมครับ ทำไมหลายคนเวลาหิวต้องนึกถึงเซเว่น เพราะเราอาจจะได้ยินเพลงที่เข้ามาโปรแกรมจิตแล้วว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น ทั้งๆที่มันก็มีร้านอาหารอร่อยเยอะแยะ แต่ทำไมเราเลือกเซเว่นล่ะ ก็เพราะว่าจิตเราสั่งกายตามข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาไงครับ ในอดีตคุณเคยดาวน์โหลดเรื่องอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นความยากจนความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เมื่อพบเจอมันซ้ำๆบ่อยๆ จนมันกลายเป็นสัญชาตญาณของคุณน่ะ เราอาจจะทำตัวงี่เง่ากับแฟนโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการคิดด้วยความมีเหตุมีผล เราอาจจะชอบยืมเงินคนอื่นติดหนี้ติดสินโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการคิด คุณเห็นไหมว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ฉะนั้นวันนี้มีด้านไหนในชีวิตของคุณบ้าง ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความสัมพันธ์ สุขภาพจิตและสุขภาพกาย มีด้านไหนบ้างครับ ที่คุณให้คะแนนกับมันน้อยที่สุด นั่นหมายความว่ามันจะมีปัญหาตามมาในภายหลัง อย่างในเรื่องของสุขภาพจิตหรือสุขภาพกาย ถ้าคุณไม่เคยเห็นภาพตัวเองสมบูรณ์แข็งแรงมีกล้าม หรือมีหุ่นที่สวยเป๊ะเนี่ย ไม่เคยเห็นซ้ำๆ ไม่เคยเห็นทีๆ เท่ากับว่าสัญชาตญาณของคุณมันก็จะไม่ออกไปหาหนทาง มันก็จะไม่ออกไปหาวิธีการโดยอัตโนมัติเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่คุณเคยฝึกไว้ พอแก่ตัวไปเกิดโรคเกิดภัยขึ้นมาสัญชาตญาณของคุณก็แทบจะเอาตัวไม่รอดในเรื่องนั้น ฝากตรงนี้ไว้ว่าโลกภายในอ่ะมันจับต้องไม่ได้เหมือนโลกภายนอกก็จริง แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนะควบคุมสิ่งที่มองเห็นเสมอ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้กันหน่อย ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยบอกได้นะครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสรุปหนังสือ แต่เป็นการคัดเอาแต่เนื้อหาที่ใช้งานได้จริงๆอ่ะมาให้คุณฟัง บางทีมาจากการสัมภาษณ์มาจากการหาประสบการณ์ ถ้าเนื้อหามันยังไม่ได้มาตรฐานอ่ะ ต่อให้ใช้เวลาเป็นสิบวันแล้วยังไม่ได้ลงสคริปต์อ่ะ ผมก็ไม่ยอมปล่อยออกมาให้คุณฟังนะครับ ถ้าคุณต้องการฟังเนื้อหาที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณนะนะ คุณกดติดตามได้เลยครับ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเหมือนกัน แต่ถ้าได้เนื้อหาที่มีคุณภาพแล้วเนี่ย ทำเสร็จเมื่อไหร่ มันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณ พบกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ